สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับพวกเรา Trader เช่นเคยนะครับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเงื่อนไขในการลงทุน XM Copytrade สำหรับนักลงทุน เชื่อว่าหลายๆคนครับน่าจะรู้จักกับ XM Copytrade มากันบ้างแล้วว่า XM Copytrade ครับคืออะไรและทำงานยังไง แต่ไม่รู้ว่าในการที่เราจะเริ่มลงทุนครับต้องทำยังไง และมีเงื่อนไขอะไรบ้าง วันนี้ครับ Trader จะพาทุกคนมาดูเงื่อนไขในการลงทุน XM Copytrade ว่าต้องทำกันยังไงบ้างนะครับ โดยเงื่อนไขในการลงทุนผ่าน XM Copytrade ครับสำหรับนักลงทุนครับมีดังนี้เลย การเปิดบัญชีในการที่เราครับจะลงทุน XM Copytrade ได้ครับจะต้องทำการเปิดบัญชีกับ XM ผ่านแพลตฟอร์ม Copytrade ก่อน โดยทำการลงทะเบียนและยืนยันตัวตน ตามขั้นตอนที่ XM ได้กำหนดไว้ทางเราครับเคยทำคลิปสอนไว้แล้ว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับสามารถเข้าไปทำตามได้เลยนะครับ ฝากเงินนักลงทุนครับต้องทำการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดตามข้อกำหนดขั้นต่ำก่อน ซึ่งบัญชีแต่ละประเภทครับอาจมีการกำหนดขั้นต่ำฝากเงินต่างกันไป โดยสำหรับ XM ครับเพิ่งมีการปรับใหม่ครับอยู่ที่ 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นครับเราจะต้องทำการฝากเงินเข้าบัญชี Copytrade ก่อน เราถึงจะสามารถทำการคัดลอกการเทรดได้ ต่อมาครับเป็นเรื่องของการเลือก Trader Master นะครับนักลงทุนครับสามารถเลือก Trader ที่ต้องการคัดลอกจากระบบ โดยพิจารณาผลการเทรดย้อนหลัง ความเสี่ยงและกลยุทธ์ของ Trader แต่ละคนได้ นักลงทุนครับควรดูประวัติการเทรดและผลลัพธ์ในระยะยาวของ master เพื่อพิจารณาการคัดลอกที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุด การจัดสรรเงินทุน นักลงทุนสามารถกำหนดจำนวนเงินที่จะลงทุนในการคัดลอก Trader ได้ โดยสามารถจัดสรรเงินในการคัดลอก Trader หลายคน เพื่อกระจายความเสี่ยงได้เลย นักลงทุนครับควรเลือกจำนวนเงินที่พอเหมาะกับความเสี่ยงที่เรารับได้ โดย master แต่ละคนครับจะกำหนดเงินทุนขั้นต่ำไว้ด้วย ต่อมาครับเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมการคัดลอกนะครับ XM ครับไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการใช้บริการ Copytrade โดยตรง แต่ผลกำไรจากการคัดลอกการเทรดครับอาจมีการหักค่าธรรมเนียมโดย master จะหักแบ่งจากส่วนกำไร ซึ่งนักลงทุนครับยอมรับได้ก็สามารถติดตามการลงทุนได้เลย การถอนเงินครับนักลงทุนครับสามารถถอนกำไรหรือเงินทุนที่มีอยู่ในบัญชีได้ตลอดเวลา โดยการถอนเงินครับจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนดและนโยบายของ XM ซึ่งระยะเวลาการถอนครับอาจขึ้นอยู่กับวิธีการชำระเงินที่เลือกใช้งานนะครับและสุดท้ายครับเป็นเรื่องของความเสี่ยง นักลงทุนที่เข้าใจถึงความเสี่ยงครับที่เกี่ยวข้องกับการคัดลอกการเทรดเนื่องจากกำไรครับไม่สามารถรับประกันได้ หาก master ที่เลือกเทรดขาดทุนครับนักลงทุนก็ขาดทุนตามไปด้วยเช่นกัน การกระจายความเสี่ยงโดยการคัดลอกหลายๆ Trader ครับอาจจะช่วยให้เราลดโอกาสในการขาดทุนได้ โดยสรุปนะครับการลงทุนใน XM Copytrade เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นในการเทรดในตลาดการเงิน โดยไม่มีประสบการณ์มากนัก แต่ก็ควรพิจารณาความเสี่ยงและข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องเสมอสำหรับในหัวข้อเงื่อนไขในการลงทุน XM Copytrade ก็มีประมาณนี้นะครับผมหากใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ